สวัสดีครับพี่น้อง ที่ติดตามนะครับเบิ่งทั้งช่อง เลาะฮิมท่ง มื้อนี้เป็นมื้อสำคัญทางพุทธศาสนาครับวันธรรมสวนะ วันพระครับเป็นวันพระ ตรงกับวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคม มื้อนี้ตรงกับวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบนำครับ ทางวัดเฮาเพิ่นก็ได้มีพิธี ถวายพระพร วางดอกไม้เปิดกรวยนะครับแล้วก็ มีการใส่บาตร ครับสวดเทียนโต เหมือน ที่เคยเห็นเคยทำกันมา เมื่อนี้มีโอกาสมาคุยกับท่านทั้งหลายอันนี้ภายในโบสถ์วัดกอหนองหว่าตำบลหนองไห้อุทุมพรพิสัยครับ วัดกอหนองหว่านี่เป็นวัดที่ บอกง่ายว่าผมใหญ่อยู่นี่นะครับ จนกำลังสิเฒ่าอยู่นี่ นะ ก็ได้มีโอกาสคันบ่ได้ไปทางไหนคันบ่ได้ออกนอกพื้นที่คันบ่ได้ไปทางหน้าทางหลัง ผมก็จะมา ร่วม ทำบุญวันพระนำเพิ่นแล้วก็คือมาเป็นประจำวัดนี่มาเกือบทุกมื้อ คันบ่ได้มีกิจกรรมทางวัดทางว่าก็ มาเล่นครับมันเป็นบรรยากาศที่เคยติดมาตั้งแต่น้อย ตั้งแต่เรียนหนังสือ วันเสาร์อาทิตย์นี่นะครับบ่ได้ไปซอยพ่อแม่เฮ็ดไร่ไถนา ก็จะออกมาอ่านหนังสืออยู่วัดครับถือว่ามันสงบเงียบดีนะครับ นี่ในช่วงนี้ก็ ผู้ลางคนว่าเฒ่าแล้วติจะเข้าวัดนะครับ เรียนหนังสือเด้อครับเด้ออย่าประมาทกันนะครับ อย่าประมาทอย่าไปท่าให้เฒ่าจงค่อยมาเข้าวัดเด้ ถ้าไปท่าให้เฒ่าก่อนมาเข้าวัดมันจะสายเกินการ เพราะบุญเนี่ยเฮาสะสมกันไว้ตั้งแต่นี้ล่ะครับตั้งแต่เฮาฮู้ว่าเฮา เฮาคือผู้ใดเนี่ยนะครับ สะสมบุญกันไว้ การเฮ็ดบุญมันก็มีหลายช่องทางมีหลายรูปแบบครับ ทานศีล ภาวนาสามอย่างเนาะ ทานก็คือการให้ฝึกเสียสละในการให้ก็คือการทาน นั่นก็ได้บุญ ก็บ่ได้หมายความว่าจะต้องมาทานอยู่วัดอย่างเดียวถึงจะได้บุญทานบ่ไหนก็ได้คือกันครับ เนาะ ศีลก็คือเฮามีจิตใจอันบริสุทธิ์ มีจิตใจที่เป็นปกติเป็นปรกติ <laughs> ก็คือศีล ที่เฮามาวัดแล้วเฮามารับน้ำพาบอกเอ่อสมาทานศีลห้าศีลแปดศีลหยังก็แล้วแต่ศีลอุโบสถ นะครับอันนี้ก็คือเฮามาตั้งใจตั้งสัจจะวาจาว่าเฮาสิรักษาศีลเด้อมื้อนี้เด้อยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่เด้อ ปกติแล้วถ้าเฮาบ่ได้มาสมาทานเด้เฮาก็อยู่บ้านเฮาก็รักษาได้ครับ ก็ทำตัวให้เป็นปกติ นะ บ่ฆ่าฟันลั่นแทงบ่ลักบ่ฉกบ่เฮ็ดให้ผู้อื่นเดือดร้อน จะขอล่ะไล่ไปหาอย่าง สิบอย่างก็ว่าไปแปดอย่างก็ว่าไป ศีลเนาะ ภาวนาก็คือนี่แหละครับเวลาผมมาวัดแล้วนะครับเวลาสิเขามาภาวนาผมมักสิเขามาอยู่ในโบสถ์เพราะว่าบ่มีผู้ใดเห็นนำแล้วก็มันเงียบนำครับก็สิเฮ็ดอยู่นี่ แต่ว่าเวลาเพิ่น หลับนอนก็สิออกไปนอนทางศาลา ครับนี่คือนี่คือกิจวัตรที่เคยบ่ได้สร้างภาพได้แม่ <laughs> ไม่ได้สร้างภาพแต่ทำจริงเท่าที่มีเวลาทำได้ เฮ็ดจริงเท่าที่มีเวลาเฮ็ดได้ ถ้าบ่มีเวลาติดธุระปะปังครับ กลับมาบ่ได้อันนั้นจำเป็นหลายนะครับ นี่เฮาสามารถพอมาเฮ็ดได้เฮาก็มา นี่คือวัดก่อหนองว่า ตำบลหนองไห้อุทุมพรพิสัยศรีสะเกษ นะครับในส่วนหน้าที่ผมผมบ่ได้มีหน้าที่อย่างทั้งสิ้นนะครับมีหน้าที่เป็นคนนี่ครับ และมีหน้าที่รำลึกนึกถึงนึกรู้ว่า หายใจเข้าเป็นไหนหายใจออกเป็นไหนสั่นบ่ยาวบ่ รู้สึกตัวว่ากำลังใจลอยไปไสกำลังคิดอีหยังผมมีหน้าที่ส่ำนี้ครับ ทุกวันไม่เฉพาะวันพระที่ใส่ชุดขาวอย่างนี้ วันอื่นก็ทำเช่นกันครับ หูตัวเองนะครับ พิจารณาตัวเองนะครับบ่ได้หมายความว่าจะต้องมีวันพระเท่านั้นถึงจะปฏิบัติผมปฏิบัติทุกมื้ออยู่แล้ว ถามว่าความโมโหมีบ่มีครับคนเนาะนะ เอาอันนี้ฝากไว้สำหรับมื้อนี้วันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมวันพระนะครับ ก็ได้มีโอกาสมามาวัดครับ ไหว้พระรับศีล ก็มีโอกาสได้มาปฏิบัติธรรมกัน แบบว่าเฮ็ดในรูปแบบ ซึ่งปกติก็เฮ็ดอยู่แล้วล่ะครับ สำหรับคลิปเลาะฮิมท่งนะครับ เห็นแต่ว่าสิ น้ำอยู่น้ำไห้น้ำหน้าเลี้ยงไก่เลี้ยงกาเลี้ยงกบเลี้ยงปลาเอียงเป็ดเอียง นะครับวัดกับเขาคือกันครับบ่สร้างภาพแต่เฮ็ดจริงครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ส่วนผมก็ได้มีโอกาสเข้าวัดเข้าว่านะครับเป็นบางโอกาสเป็นบางโอกาสคนบ่ยากคนบ่หนีไปทางอื่นก็จะมาวัดมาว่านำเพิ่นอยู่ ทุกๆศีลน่ะนะครับนี่ก็มาพบพ้อกับพี่น้องอยู่ทางวัดทางว่านะครับ